ต่อไปเป็นเวลานั่งสมาธิภาวนาเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบและใช้ปัญญาพิจารณาดูสังขารร่างกายของตนให้เห็นสภาพความเป็นจริงคือปฏิกูลและไม่เที่ยง ย่อมแปรปวนไปความรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้จะเป็นเหตุให้คลายความยึดถือความยึดมั่นอาสวะทั้งหลายคือกิเลสก็จะลดลงเบาลงและหมดไป <c oughs> วันนี้ก่อนอื่นที่จะนั่งสมาธิภาวนา จะได้แสดงธรรมมีคาถาเพื่อเป็นเครื่องให้เกิดความรู้ในจิตของตนตามในพุทธภาสิตในบทหนึ่งว่าสับเบสังคาราอนิจจาสับเบสังคาราดุขาสับเบธรรมมาอนัตตาใจความก็คือสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข ทำทั้งปวงเป็นอนัตตาทั้งสามประการนี้เป็นหลักคำสอนที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาเป็นไปเพื่อขจัดต,ตัดกิเลสแห่งความยึดมั่นถือมั่นในความไม่เป็นจริงให้ออกไปเสียไดย้เป็นเหตุให้รบร่างกามาสะวะภวาสะวะ และอวิชชาสะวะให้หมดไปได้ในลักษณะของไตรักษ์ทั้งสามประการภาษาสนดาทรงสแสดงมากเป็นภุราปรวัตติทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าปัญจขันธ์ก็มีใจรักเข้าไปให้เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นธรรมคืออนิจจังทุกขังอนัตตา จึงเป็นธรรมที่มีความเป็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงโดยปกติคนเราทั่วไปมักจะไปติดหรือไปเห็นสิ่งที่ผสมผสานหรือแต่งไว้ไม่ได้ดูของจริง ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงของร่างกายของสังขารทั้งปวงจึงไปเกิดความยึดถือด้วยประการต่างๆโดยคิดเห็นว่าเช่นมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ว่าเป็นของทันสมัยเสื้อผ้าลักษณะใหม่ๆก็เ,เรียกวเป็นของทันสมัยการตกแต่งอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ของอะไรมีมาแปลกมีมาใหม่ก็เรียกว่าของทันสมัยใจของเราก็ไปตามติดเกาะอยู่กับเปลือกที่ทันสมัยตามกันเรื่อยไปแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นของล้าสมัยเมื่อล้าสมัยแล้วก็ไปติดของใหม่ที่ทันสมัยขึ้นอีกเป็นอย่างนี้ของที่ล้าสมัยก็มาจากของที่ทันสมัย แล้วของที่ทันสมัยก็เป็นของล้าสมัยเพราะฉะนั้นทั้งของล้าสมัยและทันสมัยจึงเป็นของปลอมไม่ใช่สภาวะธรรมที่เป็นจริงที่พระองค์ทรงสอนให้ดูว่าสับเบสร้งางฆระอณิจจาครคับว่าสับเบหรือสับพระหมายวามว่าทั้งหลายทั้งปวง ในที่นี้มีคําว่าสังขาราคือสังขาระในแก่สังขารหมายความว่าสังขารทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังสังขะสังกะเบสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงคําว่าอนิจจา บางทีในภาษาไทยเป็นคาอุทานของผู้ที่พบเห็นสิ่งที่น่าสังเวชน่าสงสารเช่นพ่อแม่พัดกับลูกน้อยเป็นต้นลูกเล็กน้อยพัดกับพ่อแม่เราตนก็เห็นว่าเป็นอนิจจาน่าสงสารที่จริงอนิจจานี้คือหมายความว่าความไม่เที่ยงในที่นี้รวมความว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง คำว,ว่าสังขารในที่นี้โดยย่อจัดไว้เป็นสองประเภทคือสังขารที่มีใจครองในแก่มนุษย์และสัตว์ทั่วไปอย่างหนึ่งสังขารที่ไม่มีใจครองในแก่ต้นไม้แผ่นดินภูเขาบ้านเรือนสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นต้นอย่างหนึ่งเท่านี้เรียกว่าสังขารที่ไม่มีใจครอง แม้ในสังขารในขันห้าคือสังขารขันในขันห้าที่ว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งก็จัดอยู่ในประเภทที่มีใจครองหรือสังขารสามกายสังขารวาจีสังขารก็จัดลงอยู่ในประเภทสังขารที่มีใจครองเพราะฉะนั้นคําว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงรวมฟ้าวะนับไม่ท้วน ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกนี้เราก็นับไม่ถ้วนแต่สัตว์ทั้งหลายที่จะมีอยู่นั้นจะมีจํานวนเท่าไรก็แล้วแต่อยู่ในสภาพแห่งความไม่เที่ยงหมดส่วนสังขารที่ไม่มีใจครองก็เช่นเดียวกันที่มีมาแล้วกําลังเป็นอยู่ก็ดีเป็นของไม่เที่ยงหรือบางสิ่งบางอย่าง คนยังไม่ประดิษฐ์คิดขึ้นยังไม่ประกอบขึ้นต่อไปวันหน้าจะมีนักวิชาการต่างๆประกอบขึ้นใหม่ก็ดีก็ไม่เที่ยงในลักษณะเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าสิ่งใดทั้งสิ้นจะมีลักษณะอยู่อย่างนี้แม้โลกของเราเรียกว่าดาวดวงนี้ที่ไม่มีมนุษย์อยู่คือดาวมนุษย์ดาวโลกที่เรารอาศัยอยู่นี้ ก็หาใช่ว่าเป็นของเที่ยงแท้มั่นคงถาวรไม่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดีย๋ยเป็นอย่างนี้พึงดูลำแม่นม้ำลำคลองเป็นตัวอย่างปีนี้ลำน้ำไหลกินขมาซีกข,ขวาปีหน้ากินไปซีกซ้ายบ้างคดไปทางโน้นบ้างเลี้ยวมาทางนี้บ้างล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงทั้งสิน้นไม่ว่าสิ่งใด ซึงเป็นสังขารแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงหมดแผ่นดินอยู่เฉยเฉยก็เกิดวันไหวขึ้นได้ทําให้บ้านช่องบ้านเรือนตึกรามต่างๆเกิดกระเทาะเกิดเล้าเกิดเป็นอันตรายขึ้นได้ใครจะไปนึกจะไปรู้จะคิดว่าอยู่เฉยเฉยแผ่นดินจะไหวขึ้นมาล้วนแล้วแต่ว่าเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยตามที่พระพุทธเจา้าสอนโลกนี้อยู่นิ่ง ใครจะนึกว่ามันจะสั่นขึ้นมาแต่มันก็มีขึ้นไม่ได้จริงว่ามันไม่เที่ยงเห็นมันนิ่งอยู่นนึกอย่านึกว่ามันเที่ยงมันก็เป็นของไม่เที่ยงมีสภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นรวมความว่าคําว่าสั้งขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงคือทั้งขานที่มีใจครองและไม่มีใจครองที่ไม่มีใจครองจะเป็นโดยธรรมชาติเช่นภูเขาต้นหินก็ต้นไม้ก็ดีที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้น จะเป็นยานพาหนะบ้านเรือนก็ดีก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันมีสภาพอยู่อย่างนี้ท่านสอนให้พิจารณาตามหลักที่ว่าไม่เที่ยงนี้ให้โดยเห็นโดยประมาณดังที่ได้แสดงมาแล้วนี่หมายว่าตามรูปแห่งคำสอนทีนี้ท้ากว่าเราจะให้สับเบสร้างฆาราอนิจาเป็นกรรมฐานเราก็ต้องมองมาตัวเรา คือตัวของเราเองกายของเรานี้อยังโคโมเมก,กายโยกายของเรานี้ตัวของเรานี้เป็นสัพเบรัางฆ่าราอนิจจาเป็นของไม่เที่ยงผมก็ไม่เที่ยงขนก็ไม่เที่ยงเล็บก็ไม่เที่ยงฟันก็ไม่เที่ยงหนังก็ไม่เที่ยงตลอดจนอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งปวงไม่มีอะไรเป็นที่เที่ยงแท้แน่นอน ในสรีระร่างกายนี้เป็นส่วนธาตุดินก็ไม่เที่ยงธาตุน้ําก็ไม่เที่ยงธาตุไฟก็ไม่เที่ยงธาตุลมก็ไม่เที่ยงกายนี้จึงแปรปรวนอยู่เสมอเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้มีอาการต่างกันเหมือนโลกนี้มีฟ้ามีฝนม,มีลมบางวันท้องฟ้าโปร่งใสบางวันมืดครึม ฝนตกมาบ้างพายุบ้างกายนี้ก็เหมือนกันอยู่เฉยๆเดี๋ยวเป็นโรคลมในกระเพาะจุกท้องปวดท้องปวดไส้เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดแขนปวดร่างกาย,ยาต่างๆเป็นขึ้นไม่มีอะไรที่จะมีความเที่ยงแท้แน่นอนเลยในสตรีระร่างกายนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้ ในหลายแห่งหลายสถานที่ที่พระศาสดาได้ทรงแสดงไว้โดยชี่เห็นว่ากายของเรานี้เป็นที่ลังเป็นลังที่เกิดของโรคคือมีตาก็มีโรคที่ตาเรียกว่าจักขุโรโครมีหูก็มีโรคที่หูเรียกว่าโสตะโรโครมีฟันก็มีโรคที่ฟันเรียกว่าทันตะโรโครสารพัดในร่างกายนี้มีอะไร สิ่งเหล่านั้นมีโรคได้ทั้งสิ้นโรคเกิดขึ้นได้ทุกๆุกิงในร่างกายนี้ไม่มีช่องว่างเลยเหมือนกับพระอาหารหันต์ทั้งฝ่ายพิสุและฝ่ายพิษุนีเช่นพระนางยะโสเทลธาเถรีอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นพระอาหารหันต์เป็นพระเถรีอาหารหันต์ ไปลาพระผู้มีพระภาคเจ้าว่ากระหม่อมอฉันขอลาปณิพานเพราะสังขาร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนร่างกายนี้เป็นรังของโลกเป็นที่มันจุแห่งความเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอนย่อมแปรปวนไปขอราพระองค์ปณิพานกรรมใดที่เกิดมาแล้วในอดีตในปัจจุบัน ในพบต่างๆที่เวียน่่าตายเกิดในสังสารวัติขออภัยถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นผิดพลาดไปแล้วนางก็ลาปริพานอันนี้แสดงให้เห็นว่าพระรานทั้งหลายไม่ว่าพิสุพิสุนีแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่ากายนี้ไม่เที่ยงเป็นที่เกิดของโลกมีชรลาเป็นตัวนำไป เกิดมาแล้วมีชลาเป็นเครื่องผูกมัดดึงจูงอายุให้เพลินไปไปตามอารมณ์นั้นและไม่หยุดหย่อนไม่ว่ากลางวันไม่ว่ากลางคืนชีวิตในเบื้องตน้นชลานำไปในส่วนที่เจริญคนก็ชอบใจเช่นนำจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่พ่อแม่ก็สบายใจขึ้นว่าลูกแข็งแรง จากน้ำจากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวพ่อแม่ก็ปล่อยวางขึ้นว่าลูกตัวเองโตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วน้ำจากวามเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนกลางคนเป็นคนแก่เป็นคนเฒ่านำไปเรื่อยไม่หยุดไม่มีเวลาหยุดชีวิตของคนเราแต่ละวินาทีแต่ละลมหายใจเขาออกรวมผ่านไปผ่านไป มุ่งไปที่เดียวคือความตายเป็นที่สุดไม่มีอะไรเหลือไว้ให้ได้เลยสภาพของกายเป็นอย่างนี้ดังนั้นเมื่อกายเป็นอย่างนี้ท่านจึงสอนให้เห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยงอย่าไปหลงติดในวัยว่ายังหนุ่มยังสาวอย่าไปหลงเพลิดเพลินในอารมณ์ต่างๆเพราะว่ากายนี้ไว้ใจไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ พราะไม่เป็นหลักฐานที่ตั้งมัน่นแต่เพียงมีสติปัญญาประคองไว้ที่ประคองไว้ก็ให้กายจ้างได้ก็เพื่อประโยชน์ในแก่การบำเพ็ญเพียรให้พ้นทุกข์ถ้าเราไม่มีกายนี้มีแต่วิญญาณอย่างเดียวไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรถึงโลกุตตรธรรมให้พ้นทุกข์ได้ต้องอาศัยกายนี้คู่กับนามธรรมคือจิตนี้ด้วย จึงจะพ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อพ้นทุก์ได้แล้วเมื่อไรถึงแม้กายนั้นจะเสื่อมไปสูญไปท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยมีใครอะไรอาวร์ภาษารีบุตรท่านก็ได้แสดงธรรมไว้เสมอว่าพร้อมที่เสมอเมื่อไรก็ได้กายนี้จะต้องแตกกายทำลายกันและอื่นๆอีกมากมาย ที่แสดงเึงกายนี้ในความเป็นไปในของไม่เที่ยงความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายนี้จึงเป็นเครื่องบันทอนอายุของคนเป็นไปต่างกันบางคนตายเสียเมื่อเด็กก็มีกำลังหนุ่มสาวก็มีกลางคนก็มีแก่เท่าก็มีเป็นอยู่อย่างนี้ชราที่นำไปนั้นไม่ได้นำไปอย่างเดียวนำไปสู่ความเจ็บ เมื่อความนรานำสู่ความเจ็บแล้วก็มาอยู่แค่นั้นก็นำไปถึงความตายด้วยความตายถึงเมื่อ,อไรก็เป็นที่สุดสิ้นของอายุชั่วชีวิตหนึ่งหรือพบหนึ่งชาติหนึ่งที่เราได้เกิดมาชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งพบหนึ่งที่เราได้เกิดมานั้นเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์ หรือให้เป็นสาระแห่งชีวิตของเราไม่ร่างกายนี้ผุพังไปตายไปอีกส่วนหนึ่งในนามธรรมาคือจิตหรือวิญญาณมิได้ตายไปเหมือนร่างกายนี้ก็เที่ยวหาร่างใหม่ตามบุญตามกรรมถ้าทำบุญไว้ก็ไปสู่สุกติถ้าทำบาปไว้ก็ไปสู่ทุกติคติความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้นี่เรื่องความเป็นจริงสาระที่ความเป็นจริง ไม่แปรผันเป็นไปอย่างอื่นในสภาพเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดแต่ละครั้งก็ไม่พ้นจากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกรมกลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องโพธพภะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจเกิดมาแต่ละชาติก็มีชอบมีชังคือมีโลภมีโกรธมีหลงยังไม่พ้นจากความโลภความโกรธความหลงที่สมัยที่นี้ถาาวสมัย ได้เกิดมาทันคําสอนเกิดมาทันพระพุทธเจ้ามาทันพระรหันสาวกมาทันพระธรรมีในคําสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อขจัดความโลภความโกรธความหลงหรืออวิชชาในสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงเพราะสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เห็นไม่จริงจึงหลงหลงในรูปหลงในเสียงหลงในกลิ่นเป็นต้นซึ่งเรียกว่ากามคุณทั้งห้าหรือเบญจพิธกามาคุณอันเป็นที่หลงไหลของสัตว์ทั้งหลายที่หลงไหลเพราะเห็นไม่จริงถ้ารู้จริงเห็นจริงแล้วก็จะไม่หลงไหลเหมือนผลไม้ที่เขาใส่ภาชนะแต่งผิวไว้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นส้มมะม่วงอันหนึ่งอันใดก็ตามวางเรียงไว้ที่สวยงามสะอาดเห็นแล้วหน่าบริโภคเห็นแล้วน่าชอบใจซื้อหาไปบริโภคขั้นเมื่อพาไปภายในมีแต่ของเน่ามันเน่าแล้วมันมีหนอนแล้วเราเห็นแล้วถึงแม้จะซื้อมาก็บริโภคไม่ลงทานไม่ลงเพราะความจริงมันเป็นอยู่นั้น แต่ทําไมาถามว่าทําไมาจึงซื้อมาก็เพราะไม่รู้ว่าข้างในมันน่ามันเสียตัญหาทั้งหลายกามาตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาเกิดเพราะเราไม่รู้ถ้าเรารู้เข้าใจแล้วเห็นแล้วแจ้งชัดแล้วก็จะไม่เป็นไปตามอำนาจของตันหาเพราะฉะนั้นจึงรวมฟาว่าตันหาเกิดจากความไม่รู้ ชีวิตของคนทั้งหลายที่มัวเมาก็เพราะไม่รู้ชีวิตของคนทั้งหลายที่ฉลาดก็เพราะรู้จึงได้ทําชีวิตของตนให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณงามความดีขึ้นเฉพาะอย่างยิ่งขาจัดถัดเกลาริ์ตัดลอนกิเลสทั้งหลายคือความโลภความการดความหลงความเขาให้เบาบางลงไปให้นันให้เบาบางลงไปถึงยังไม่พ้นก็ยังดีเหมือนกับว่า บันไดาแปดข่้นชาตินี้เราขึ้นไม่ได้สามข่้นก็ยังดีชาติหน้าต่อไปจะเหลืออีกหกท่านแล้วก็ตายไปให้สั้นเท่าสั้นเท่าจนทันพระอริยะหรือรู้ภูมิของพระอริยะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ก้าวคุณไว้เลยไม่สะสางเลยไม่ขจัดไว้เลยก็ยิ่งห่างไกลขึ้นทุกทีทุกทีและปุจุชนนั้นไม่มีอะไรเป็นเชื่อถือได้ถ้าไปเกิดในภพใดในสิ่งแวดล้อมใด ประกอบไปด้วยอกุศลเป็นเสวนะก็จะไปทำบาปทำการบรรบบนันนั้นก็ยิ่งห่างไกลไปกันใหญ่ถ้ามีบุญไปเกิดในทานที่เป็นกุศลในเสวนะสิ่งแวดล้อมอยู่ท้องเสพในสิ่งที่เป็นกุศลก็จะเกิดความเจริญขึ้นหรือบรรเทาขึ้นเพราะฉะนั้นชาตินี้เราได้เกิดมาทันพระพุทธศาสนาถึงแม้ไม่ทันองค์ทมเดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อมีพระชนชีพอยู่ก็ตาม แต่พระองค์ในทรงตัดไว้แล้วว่าทำลาวินัยจะเป็นาศาสดาที่ทำลาวินัยที่เราได้บัญญัติแล้วจะเป็นาศาสดาของท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นที่พระองค์ทรงเทศว่าสับเบสร้างฆาราอนิจจาสร้างขานทั้งหลายมักบัวไม่เที่ยงพึงพิจารณาให้มากๆเพราะพิจารณาให้มากแล้วจะเห็นเมื่อรู้เห็นก็ไม่หลงงมงายจะทายถอนกิเลสบาปกรรมอาตาราทั้งหลาย ให้บาววางละหมดไปได้วันนี้ได้เทศเรื่องฟามไม่เที่ยงเฉพาะข้อเดียวก่อนไว้เพียงเท่านี้ดังนั้นต่อน,นี้ไปขอตรงตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ให้มั่นคงในจิตใจพิจารณาร่างกายเห็นฟามเป็นของไม่เที่ยงแต่ละอย่างละอย่างในสรีระร่างกายของเรานี้ด้วยความไม่มั่นคงด้วยควยามเปลี่ยนแปลงไปและจะต้องแตกสลายเป็นแน่แท้ในสุด ให้จิตเกิดสังเวทเมื่อจิตเกิดสังเวทแล้วอาการกระด้างของจิตก็น้อยลงไปควรแก่การกรรมฐานคือตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธโดยถือโอกาสที่จิตเกิดความสังเวชนั้นก็จะเกิดความสงบเป็นสมาธิได้ดังนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นปรากฏให้จิตเกิดความสังเวทแล้วภาวนาวววววต,ต่อไป ให้เกิดความสงบความรู้ความเข้าใจจนละอาสวะกิเลสหรือเบาบางลงได้ตามคำสอนของพระศาสณาต่อไป